สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอินออมจอมซ่าพาตะลุยกิจกรรมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไร่นาของตากับยายนะคะ เราจะพาไปทัวร์กันค่ะ และก็กิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือการตามหาคุณยายกับแม่ค่ะ
คุณยายทำอะไรอยู่
หวานปุ๋ยค่ะ
คุณยาย
คุณยายทำไมต้องตามหาคุณยาย
ไม่รู้ค่ะคุณยายหายค่ะ
คุณยายหายไปไหนอะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
ไปไปเดินไป ไปแล้ว
อะไร
ไม่เจ็บเท้าใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ เจ็บนิดนึง เจ็บนิดนึง ถอดรองเท้าด้วยนะคะตากล้อง มันน่าหัวเราะตรงไหนคะ มันเจ็บนะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ เมื่อวานฝนตกค่ะ
คือเราจะไม่โดนเจี้ยนตำเท้าใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่โดนค่ะไม่โดน
โอ้ my god ลืมดึงขากางเกงขึ้นนี่หว่า
ยายถาม มีทั้งหมดกี่ไร่ แบ่งเป็นปลา
ตอนนี้กับผมรู้แค่เพียงว่าคุณยายมีนาทั้งหมด 21 ไร่
ใช่หรอไม่ใช่21
24 หรือ 21
ไม่ใช่7 ไร่หรอ
โอ้ย21 ไร่
หรอ
เออ
และก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่รังปลวกที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
รังปลวกเหรอ
ใช่รังปลวก
นี่คือรังปลวกเหรอ
ในนาจะมีปลาหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะ
แต่อย่างแรกที่ต้องถามนะคะ คือมันมีน้ำหรือเปล่า
มี
มีหรอคะ
ให้เอิญลงไปทดสอบดิ
ไม่เอาไม่ชอบถือโทรศัพท์อยู่ค่ะ ไม่สามารถลงได้ค่ะ ไหนคะน้ำเห็นมีน้ำเลยค่ะ
อะไร
ปลาอะไรอยู่ต่อหรอคะ
ปลาจุดจุดจุดอยู่มา7 ปีแล้วยังไม่หายไปไหนเลย
ปลากะลัง
อ๋อปลากะลังปลา การัง ปะการังอยู่ต่อ
ใช่ใช่
ทำไม ปะการังอยู่ต่อคืออะไร
ก็มันจะอยู่อีกยาวไง อ้าว เขาหายไปไหนแล้วคะ อ๋อนั่นไง สวัสดีครับสวยๆ อ๋อ แค่นี้ ไปดีกว่า มาเร็วค่ะ มาเร็ว ตามมาเลยค่ะ
เยอะ
ตกง
เห็นยายก็ถามว่า
เธอจะอมไม้ไม่ได้นะเธออย่าคิดจะอมไม้นะ
ไม่ได้อม ไม่ได้อม
อยากได้รองเท้า <laughs> ใครสั่งให้หนูถอดรองเท้า
แค่ แค่ แค่แค่แค่
แค่
แค่นี้ ร้องเพลงก็ติดลิขสิทธิ์สิคะ
<laughs> ร้องเพลงสามพยางค์เปลี่ยนเพลงไปเรื่อย หลงรักเธอหมดใจ กี่เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ
เฮ้ยเฮ้ยพอพอ อ๋อ อ๋อ
เอ็นบอกจำเนื้อไม่ได้แล้ว
ชิโน กาเซมามิโน ร้อง ร้องหน่อยครับ
ไม่
พิซซ่า
จำไม่ได้จำไม่ได้
ไฮ ฟูเด คุณยาย แม่ คนที่ทำเสียงดีๆไม่ได้อะค่ะแม่จ๋า
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
คุณแม่ โอ้ยเจ็บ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 เท้าเจ็บเท้าค่ะตรงนี้หญ้าเยอะเหลือเกิน จะให้ดิฉันลงไปหาไหมคะ หรือว่าไม่ต้อง ให้ไปไหม
โหดูแมงปอดิบินเต็มเลยอะ
ถ่ายกลับข้างหลังดิ
สวย
ในกล้องมองไม่เห็นแมงปออะ
ไปกระถูเจอ
อ่ะ
เอามา
แล้ว
ตอนนี้นะครับเรามีไกด์พานำเดินทางเดินเที่ยว
ฮะ
เจอเจ๊อ้วนแล้ว
เราเจอคุณแม่แล้วนะคะ เขาก็กำลังหวานข้าวกันอยู่นะคะ โอ้โห
ไม่ใช่หวานข้าวหวานปุ๋ย
เออนั่นแหละ คุณแม่คะ คุณแม่คะกำลังทำอะไรอยู่คะ
ปุ๋ยข้าวค่ะ
หวานปุ๋ยข้าวหวานทำไมคะ
ให้อาหารข้าวค่ะ ก็จะให้กรุณาออกรวงค่ะ
ต้อง
ถ้าหนูเดินลงไปหนูจะโดนมดกัดไหมคะ
โดนค่ะแต่มันจะเลอะโคลนค่ะ
โอเคค่ะถ้าเลอะโคลนหนูก็ลงได้
ดิฉันต้องลงไปไหมคะ
เอามาตรงนี้
จะเหยียบมะม่วงแล้วนะ
โอ้
เห็นไหมนะ
เห็น
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
คุณยายกำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ กำลังหว่านปุ๋ยข้าวค่ะ สาวเอาไปต่อ
ไปยืนใกล้
เออมันงามอยู่แล้วไง
เออนะ
ถามว่า อะไร
ตัวเองเดินลงไปข้างล่างเลย
อ่ะโอเค
มองแยะเลยเขาเรียกว่ากำลังผ่าหลา
ไม่เขาถือให้ยายไปยืนได้เสียงดินเสียงยาย
นี่หนูต้องเดินลงไปใช่ไหม
ฮะ
นี่คือหนูต้องเดินลงไปใช่ไหม
ใช่ลงมาเลยยืนให้
ใจร้ายอ่ะ
ไปค่อยๆเดิน ขอภาพได้ รอด้วย
แม่อุ๊ยน้ำเย็นมากเลยค่ะ
น้ำเย็น
ให้อ้อมอยู่นี่
เอ้าทำไมอ่ะ
จะซูมได้ไหมเลย
แต่ภาพมันแตกนะ
จะซูมนิดเดียวเอง
ทำไมถึงต้องมาหว่านข้าวคะ
โอ้มันไม่งามเพื่อต้องการให้มันงามแล้วมันก็ข้าวมีน้ำหนัก
ที่นา
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ
กี่ไร่
โอ้ยเหยียบข้าว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหยียบต้นข้าวเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหนูไม่มีทางเดินค่ะ
เขาจ้างเขาก็ลุยข้าวบับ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 เลยใช่ไหม
งานทั้งหมดกี่ไร่
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไม่เหยียบข้าว
นาของคุณตากับคุณยายมีทั้งหมดกี่ไร่คะ
21 ไร่ 3 งานค่ะ
บอกแล้ว
โอ้ แต่ก็แบ่งให้ลูกหมดแล้วค่ะคนละ7 ไร่ คนละ7 ไร่ 1 งาน
ตรงบ่อปลากี่ไร่คะ
ตรงบ่อปลา2 ไร่ลูกละไร่
อืม
อืม ไปกันต่อไปหาแม่กันต่อ
แล้วส่วนนี้ก็เป็นพวกไม้ พยุง 1 ร่อง
ค่ะ
ไม้ประดู่ 1 ร่องไม้แดง 1 ร่องไม้สัก 1 ร่องยางนา 1 ร่อง ยกร่องหมดเลยทำเป็น อย่างละร่อง เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ แล้วทำไมคุณยายถึงไม่ใส่รองเท้าบูทเหรอคะ
โอ้มันยกไม่ขึ้นมันหนัก
อ๋อค่ะ
ลงน้ำเดินหวานปุ๋ย
เสี้ยนตำเท้าหมูค่ะ
ส่วนอันนี้จะลงกล้วยกับ ม่วงหมดเลยดูสิ จะเป็นกล้วยแล้วก็มะม่วงแล้วก็เป็นกล้วยแล้วก็เป็นมะม่วง ส่วนกล้วยเนี่ยเดี๋ยวมัน ถ้าหลายปีมันก็ตายแล้วจะถูกสับหว่างกับมะม่วง แล้วมะม่วงก็จะยืนยงเลย ได้กินชั่วลูกชั่วหลานเลยมะม่วงไม่ถูก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ส่วนที่เป็นมะม่วงตอนก็ เป็นลูกเร็วแต่ไม่ทนเพราะมันไม่มีรากแก้ว ถ้าเกิดเป็นมะม่วงทาบกิ่งเขาก็จะใช้พันกิ่งที่เพาะด้วยเมล็ด แล้วก็หากิ่งอื่นมาทาบสมมุติว่าเราจะเอามะม่วงแก้ว แล้วก็ไปตัดมะม่วงแก้วมาทาบราก ถ้าเกิดอย่างนี้มันก็จะทน เกิดมะม่วงตอนจริงๆไม่ทน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลำไย สับหวางกับกล้วยหมดเลย ลำไยกล้วยลำไยกล้วย ก็จะออกมาในสูตรเดียวกับมะม่วง ถ้าเกิดว่ากล้วยตาย ลำไยก็จะยืนยาวอยู่ เห็นไหมเห็นต้นลำไยไหมเป็นแถวไปกับกล้วย
เห็นค่ะ
เดี๋ยวยายเดินเอา
หนูเดินตามเขาไม่ทันเฉยๆค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณยายนะคะก็ กำลัง เดิน เกี่ยวปุ๋ย ที่สระนะคะ นี่เมื่อกี้คือไม่ได้อัดใช่ไหมคะ
อัดค่ะอัดค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าไม่ได้อัดนี่หนูจะตบนะคะ
ทำไมอ่ะ
คุณยายอุตส่าห์พูดขนาดนั้นค่ะ ไปสัมภาษณ์คุณแม่ต่อ
เส้นตามเท้าหนู
เออน่ะ
ข้างหน้าหนูจะใส่รองเท้ามา
คุณแม่คะ ทำไมถึงต้องขึ้นมาหว่านอย่างนี้คะ
อ๋อ แม่หว่านข้างในหมดแล้ว อันนี้จะหว่านตรงขอบปุ๋ยพอดีปุ๋ยมันเหลือ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้อง
แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ใส่รองเท้าบูทคะ
มันติดดินมันติดเพราะว่าฝนมันแฉะค่ะ
อืมเออ
ดินมันติดรองเท้าค่ะ มันไม่คล่องตัว
แล้วไม่กลัวเสี้ยนตำเหรอคะ
ก็เดินมองเอาค่ะ ตรงไหนมีเสี้ยนก็ไม่ต้องเดินเหยียบค่ะ
แล้วถ้าตรงดินมันมีเสี้ยนอยู่แต่เราไม่เห็นล่ะคะ
เราเหยียบไปค่ะ เราก็เหยียบไปเลยค่ะ
แล้ว
เจ็บอ่ะ
แล้วตอนที่เดินมาโดนเสี้ยนตำไหมคะ
ไม่โดนค่ะ เป็นลูกชาวนาค่ะ ระวังอยู่แล้วค่ะ
เท่จังเลยค่ะดิฉันยังโดนมาเลยค่ะหนึ่งดอก
จะดูออกได้ยังไงคะว่าอันไหนคือเสี้ยน เออเออ
นี่หนึ่งดอก
มันคือต้นอะไรคะ
มันคือต้นมายาลา
อืม
งั้นก็ห้ามเดินเหยียบมายาลาบะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมายาลามันมีหนามค่ะ
ไม่เคยรู้หรอคะ โอ้
เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาปุ๋ย
อันนี้คือนาฝั่งใครคะ
ของเราหมดเลยค่ะ
ฮะอันนี้ของเราของเราคะ
เราค่ะมาจนถึง
แล้วหวาน
ต้นตาลเห็นต้นตาลไหมคะ
แล้วหวานตรงนี้ยังคะ
ฮะ
หวานตรงนี้ยังคะ
นี่มันออกรวงแล้วค่ะไม่ต้องใส่
โอ้แล้วคุณหวานอีกทำไมคะ
อืม อืม อืม
อืม
อืม หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาโดนเสี้ยนตำทำไมต้องโดนข้างขวาข้างขวาข้างเดียวคะ
แค่นี้
ไม่เรียกเสี้ยนเขาเรียกหนาม
ทำไมถึงเป็นหนามคะ
ตอนนี้ เราก็กำลังกลับไปเอาปุ๋ยนะคะ พอดีว่าปุ๋ยอยู่ทูนอยู่กระท่อมนู้นเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
กระท่อมนู้น
ทำไมถึง
เรายกมาไม่ไหว ต้องแบกมาทีละนิด
รู้ได้ไงคะว่าจะถามว่าทำไมถึงไม่ยกมา
รู้อยู่แล้วค่ะ อยากลองเป็นชาวนาบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะเจ็บเท้าค่ะ
ไม่ค่ะ
แล้วอยากทำอะไรคะไม่อยากเป็นชาวนา
ทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินค่ะ
อะไรล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะ
เก็บยอดผักบุ้งนะคะ
ยอดผักบุ้ง
เก็บไปให้ปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะเก็บไปทำกับข้าวมื้อเย็นค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนเย็นเราจะโชว์ ตอนเย็นเราจะทำกับข้าว จากผักที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ ส้มตำอยากกินส้มตำเหรอ
ใช่ค่ะอยากกินส้มตำมากเลยค่ะ
โอ้ย
ไม่เอาไม่อยากกินส้มตำค่ะกลัวเข้าห้องน้ำแล้วออกจากห้องน้ำไม่ได้
สรุปนะ แล้วนี่คือยังหวานไม่เสร็จใช่ไหมคะ โอ้
หวานเสร็จไปแล้ว
โอ้
หวานเสร็จไปแล้วกี่ไร่
มีหลายอันอ่ะนู่นไปจนถึงต้นงิ้วใหญ่ๆเห็นไหม
โอ้
ต้นงิ้วมีหนามไหมคะ
ต้นงิ้วนู่นน่ะ มีต้นงิ้วเรียงกันสี่ต้นห้าต้นอ่ะ1 2 3 4 5
ต้นงิ้วมีหนามไหมคะ
คือขอบเขตนา
ต้นงิ้วมีหนามไหมคะ อ่ะมีเหรอคะ
เย็นๆมาบ้างเนาะ
แต่พ่อเอามาแต่น้ำเย็นนะคะ ใช่ค่ะ หนูอยากรู้ค่ะว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
ต้องโดน
โอ๊ะ
โดน โดนไม้เรียวไงคะ
เอิญ
อะไร
โบลิ่งชอบกินอะไร
วอลลิงชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้น
เออลองไปถามแม่บ้างดิ
คุณแม่คะ โบลิ่งชอบกินอะไรคะ อ้าว อะไรคือไม่รู้อ่ะ ฮะ หนูไม่เคยตอบแบบนั้นค่ะ หนูพูดความจริงค่ะ หนูไม่ใช่คนโกหกค่ะ หนูเป็นเด็กดีค่ะ เรียนก็เก่งค่ะ
เรียนเก่งเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอบไม่เชื่อได้ปะ
ได้ค่ะ ก็เก็บเลยดิคะ
ยังไม่เก็บตอนนี้เห็นไหมคะ
โอ้
เห็นยอดผักบุ้งไหมคะ
เห็นไหมคะรู้สึกร้อนมากเลยค่ะตอนนี้
ยอดผักบุ้งนาสวยๆเดี๋ยวจะเก็บไปทำกับข้าวตอนเย็น ก่อนกลับบ้านนะคะ ตอนนี้งานหว่านปุ๋ยยังไม่เสร็จนะคะ
ดิฉันอยากเล่นน้ำจังเลยแต่ไม่มีห่วงยาง
ขออนุญาตถามเวลาค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งค่ะ
เที่ยงครึ่ง งั้นแสดงว่าวันนี้หนูไม่ได้ตื่นบ่ายหรอ
ตื่นตอน8 โมงค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
私は私
เนี่ยพี่เอาก็ถองเนี่ยเห็นไหมข้าวกำลังออกรวง
อยากเล่นน้ำจังเลย
ข้าวที่เราปลูกก็คือข้าวหอมมะลิ
โอ้หอมมะลิเหรอคะ อยากเล่นน้ำจังเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปเล่นที่อ่างเก็บน้ำนี่ไงใกล้ๆบ้าน
อ่างเก็บน้ำตรงไหนคะ ฮะ
ใกล้ๆบ้าน
ตรงไหนอะ
ที่ตาแทงเขาปั่นจักรยานไปทุกวัน
หรอ น้ำมันไม่ลึกหรอ
เราจะแวะล้างเท้าด้วยน้ำขี้โคลนเนี่ยแหละค่ะ
มันทำไมนะแม่
สายน้ำยังไงวะเนี่ย
อ๋อ
ไปอันไหนอีก เอาไหนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ดิฉันขอเดินตามได้ไหมคะ
ฮะ
ฉันขอเดินตามได้ไหมคะ
มันคัน
มันคันเหรอคะ
เนี่ยอันตรงกวกนี่อันนี้ยัง
Sorry ค่ะ sorry sorry ค่ะ
ปกติคนที่มาหว่านปุ๋ยคือใครคะ
คุณตากับคุณยายค่ะ
แล้วทำไมวันนี้คุณตาไม่มาคะ
คุณตาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ
ผิดค่ะคุณตาไม่ได้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เนี่ยต้องหวาน
แต่คุณตาทำบ้านอยู่
แต่เขาหวานคนเดียว แม่จากคนนี้ใหญ่
มารอพี่ก่อน
ก็เห็นเขาเดินไปเขาบอกดูว่าตามเอ็นเหลือไม่เท่าไหร่วะใครจะไปต่อถูกวะ ผมช่วยเอ๊ะเลย
มีความตะกักมากค่ะ
ก็จะหมดแล้วที่ได้ตัดมา
อันนี้คือหมดยังคะ
ไม่รู้หมดวันนี้เหรอ เหลือประมาณคนละขัน ต้องเอาไว้อีกนะแบ่งไว้ใส่มะนาวใส่ผักตามนี้แหละตามสั่ง
แค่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 
ไม่ใช่จะไปหว่านอีกไหมหรือหมดแล้ว เดี๋ยวดูปุ๋ยนะ
อ่ะสวัสดีครับคนสวย
อ่ะ สวัสดีครับสุดสวย อ่ะ แค่นี้ แค่
แค่
แค่นี้
เป็นขำแห้งที่ดูปลอมมากค่ะ หนูรู้สึกว่ารองเท้าหนูมันหนักตึกค่ะ
ก็บอกแล้วไงอย่าใส่ค่ะมันติด
ไม่สนค่ะ
เอาเยอะเกินเอาไว้หวานผักก็เดี๋ยวก็โดนบ่น
ไหนคะขอดูหน้าตาของน้องปุ๋ยหน่อยค่ะ
ไม่เห็นปุ๋ยแล้วคะ
ลายเหมือนลายตุ๊กแกเลยอ่ะ หนูกลัวจังเลย แค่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 
ขอกินน้ำหน่อย เดี๋ยวไปล้างมือ
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขวดน้ำอยู่นี่เอาให้แม่ อ๋อหวานปุ๋ยอยู่น้ำเนี่ยเหรอคอแห้งเลยเหรอ
นี่น้ำเย็น
แค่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 
แค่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 รัศมีแค่ yes or no
พ่อไปทำอะไรอยู่
เขาไปห้างนู้นค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
เขาบอกว่าเขาจะไปเอากล้องมั้งคะ
กล้อง
ค่ะ
กล้องมันจะไปอยู่ห้างนู้นเหรอ
กล้องลุงเอ๊ะไง
อ๋อ ไม่
แค่เพียงในใจ
อยากเล่นน้ำจังเลยค่ะรู้สึกร้อนมาก พ่อใจร้ายมากเลยค่ะพ่อไม่ยอมเอา
ไปเซาซีอะไรคุณแม่คะ
เราไม่ได้ต่อซีอะไรเลยค่ะ
แม่คะเอิญไปเซาซีอะไรแม่คะ
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
เล่นน้ำบอกว่าจะพาไปเล่นที่อ่างเก็บน
อยากเล่นน้ำมาก
อ่างเก็บน้ำคือตรงไหนคะ
้ำ อ่างเก็บน้ำไม่เล่นบนไอ้นั่นไงที่ตรงมันเป็นฝั่งไอ้นะ
น้ำก็ลึกเหมือนกัน
อ่างเก็บน้ำคือตรงไหนคะ
ตรงไหนวะ ตรงไหนอ่ะ
รองเท้าหนูเปื้อนโคลนแบบหนุบหนับเลย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ อย่ามายุ่ง ทำไมไม่ร้องให้ฟังล่ะคะ
ลองไม่เป็น
เป็นคิดชีได้
จบแล้วดูสีรองเท้าเปื้อนโคลน
ดูสิรองเท้าเปื้อน สมน้ำหน้า
เสียงสะท้อน
ดูดิตั้งเยอะ
แค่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 
เต็มเป๊ะที่ไหนมัน50 โลนะ
แค่เพียงในใจ
อ่ะ
อยู่แล้ว
สวัสดีครับสุดสวย
รักเธอมากกว่าสิ่งนั้น
เอาออมเอาถ้วยมาตัก
อ่ะ แค่นี้ แค่
นี่เราดูอะไรเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ เราดูคนหวานปุ๋ย
หน้าเอินดำมากค่ะ
ขอถามหน่อยค่ะ
ไม่ต้องเดินเข้ามา
สมมุติออมอายุ11และแล้วออม10จะอายุเท่าไหร่คะ
ก็11ไง
ทำไมถึงอายุ11คะ
แล้วก็อายุเท่ากัน แค่มาที่หลังเฉยๆ
เชิญพ่อมีซื้อนะ
ชาวา
เอามีดไปไหนมาสับฝรั่ง
โซ ลูไงโด
แม่จะกินอะไรนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอิญแม่จะกินอะไรนะไปถามแม่ดิแตงกวาดอง
ฝรั่งค่ะ
แตงกวาดอง
ฝรั่งค่ะ
เดี๋ยวหยอกกันไปหยอกกันมาก่อนยาย
เดี๋ยวเราคุณแม่กินฝรั่งก่อนนะคะ แล้วเราไปดูกันค่ะ
ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเป็นลูกเจี๊ยบตามเองค่ะ
พ่อไม่ได้เอาไปเหรอ
กดหยุดได้เลย
แค่
อะไรเนี่ยมีดหายวันละเล่มเลยอยู่นะ
โอ๊ย
โน่นที่กระติกโน่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ